สวัสดีครับ จะพามาดูนะครับตัวนี้นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับทำยีราฟแคระนะครับตัวนี้ อ่า ครับ อ่าให้ดูทรงก่อนเลยนะครับ อ่า อ่า นะครับ ยังใช้งานได้นะครับ อ่า ก็ถ้าแบบมองผ่านๆเนี้ยก็ประมาณรถเก๋งเลยนะครับ นะความสูงระดับนี้นะครับ อ่าถ้าต้องการแบบเป็นทรงซิ่งประมาณนี้ก็ได้เลยนะครับ อันนี้จากกระมวลการยางนะครับ อ่า นะครับ ก็มีนะครับโช้คแหนบนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคยางนะครับ อ่าด้านหน้านะครับ อ่าสองหกห้านะครับแก้มสี่สิบนะครับขอบสิบแปด อ่าใส่อะแดปเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าต้องแปลเป็นห้ารู นะครับปกติจะเป็นหกรูนะครับ อ่า เลย ครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสองเก้าห้านะครับ หน้าสามห้าสิบแปด นะครับ นี่เลย ครับ ก็สเปคนี้ใช้งานได้นะครับ อ่าเพราะว่ายัง ขับได้อยู่นะครับแต่ว่าการบรรทุกอาจจะต้อง นิดนึงเนาะนะครับเพราะว่าเนื่องจากช่วงล่างเนี่ยก็คือต่ำมากแล้ว นะครับ อ่าถ้าวัดด้วยมือนะ น่าจะประมาณคืบหนึ่ง อ่าประมาณคืบหนึ่งพอดีเลย นะครับถ้าจะโดนนะฮะนี่ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับถ้าส่งเตรียมมากๆก็ประมาณนี้เลย นะครับ อ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่ายีราฟแคระ อ่าเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับอันนี้ภายในก็จะเดิมๆนะครับเป็นตัว Z นะครับ อ่าก็เป็นพวก เบาะหนังนะครับบุหนังหมดแล้วนะครับ อ่า ตัว Z เกียร์ธรรมดานะครับภายในก็เหมือนตัว Z ทั่วไปนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับจะมีฟิล์มเฉยๆนะครับ อ่า liner ก็ตัดขอบ ประมาณนี้นะครับ อ่าให้ดูว่าอ่ายางล้อยางสเปคนี้ก็ใส่ได้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เลย